ที่เคารพครับ กับผมศุภชัยใจสมุทร พรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมได้รับมอบหมายจากพรรคภูมิใจไทย ให้อภิปราย เฉพาะบางประเด็นซึ่งคิดว่าเป็นประเด็นที่ควรจะต้องได้เรียนกับ รัฐบาล ถึงนโยบายที่ท่านได้แถลงต่อสภาวันนี้ว่ามีประเด็นใดที่ภูมิใจไทยอยากจะมีข้อเสนอแนะรวมทั้งเรื่องของการจะตั้งคำถาม ก่อนอื่นต้องเรียนกับท่านประธาน ไปยังรัฐบาลนะครับว่า หลังจากที่ท่านได้มีการแถลง มาตั้งแต่เมื่อเช้าโดยท่านนายกรัฐมนตรีและมีสมาชิกรัฐสภาได้มีการอภิปรายถึงนโยบายของท่าน สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะขอฝากรัฐบาลไปก็คือว่า ผมไม่อยากให้ ประชาชน มีความรู้สึกว่าสิ่งที่นักการเมือง ได้มีการบอกกล่าวกับประชาชนในช่วงการรณรงค์หาเสียง เป็นเพียงลมปาก ที่ยึดถือ รับฟังไม่ได้ เป็นเพียงกุศโลบาย ในการที่จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกที่จะตัดสินใจเลือก ก็ด้วยวาจาเหล่านั้นซึ่งวันหนึ่งท่านก็กลับมาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นคำสัญญา เพราะฉะนั้นก็คงต้องบอกนะครับว่าผมไม่อยากให้ สังคมโดยรวมประชาชนทั้งประเทศมีความรู้สึกว่า นักการเมืองเชื่อถือไม่ได้ นักการเมืองพูดอย่างแล้วมาทำอีกอย่างแล้วมาแก้ตัวเอาทีหลังซึ่งผมคิดว่าถ้าอยากจะให้เป็นการเมืองแบบมิติใหม่ เราไม่ควรที่จะทำกันอย่างนี้นะครับในส่วนของฝ่ายค้านก็คงจะต้องตรวจสอบว่านโยบายของท่านจะทำอะไรอย่างที่ท่านพูดหรือไม่หรือท่านบิดพริ้วไม่ดำเนินการตามที่รับปากกับประชาชนอย่างไรหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้รับมอบหมายให้พูดบางประเด็น ในเรื่องบางเรื่องซึ่งผมจะขออนุญาตพูดถึง นโยบายซึ่งเมื่อสักครู่ ท่านสสซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้พูดไปตามสมควรแต่นะครับ ก็คือเรื่องนโยบายความมั่นคงแห่งรัฐนี่แหละครับ นโยบายความมั่นคงแห่งรัฐซึ่งเราเห็นว่าควรจะเป็นนโยบายเร่งด่วน แต่ท่านกลับไม่ได้คิดเหมือนกับ ที่เราคิด หรือท่านไม่ได้คิดเหมือนกับพี่น้องประชาชนซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยในประเทศนี้แต่เขาก็เป็นเสียงที่ท่านควรจะต้องรับฟัง ก็คือนโยบายที่ท่านระบุเรื่องการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านมีข้อความ นโยบายความมั่นคงแห่งรัฐในข้อ สองจุดหนึ่ง ซึ่งผมจะไม่อ่านรายละเอียด เพียงแต่จะกราบเรียนต่อท่านประธานไปยังรัฐบาลว่า ท่านไม่มีนโยบายในเชิงรุก ในเรื่องของการปกป้องสถาบันเลย ท่านไม่ได้มี ถ้อยคำอะไรที่ระบุให้เห็นว่าท่านจะทำ ในสิ่งที่ควรจะต้องทำในการปกป้องสถาบันอย่างไรบ้าง ผมว่าวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้มั้งครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองในหลายปีที่ผ่านมาสถาบันพระมหากษัตริย์มีผลกระทบอย่างรุนแรงจากฝ่ายการเมือง เพราะฉะนั้นผมคงต้องถามรัฐบาลแล้วครับว่า สิ่งที่ท่านได้ระบุไว้เนี่ยท่านมีนโยบายเชิงรุกในเรื่องของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักของประชาชนประสบนิกรคนไทยทั้งประเทศอย่างไรบ้าง ผมอยากจะถามว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ยังมีจุดยืนเหมือนที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ The Independent ไว้กรณีเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่หรือไม่ ท่านมีจุดยืนเรื่องนี้อย่างไร ในคราวนั้นท่านได้มีการให้สัมภาษณ์หนังสือ The Independent ไว้นะครับซึ่งตอนนั้นท่านก็บอกว่าท่าน capable enough to make my own decisions คือท่านบอกว่าท่านตัดสินได้โดยตัวของท่านเองตามลำพังไม่มีใครมาตัดสินใจแทนท่านแต่ผมไม่แน่ใจครับ สิ่งที่ถามท่านก็คือวันนั้น ท่านมีแนวคิด เรื่องของการจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งเรื่องนี้ ผมก็อยากจะถามให้ท่านได้ยืนยันนะครับว่าท่านยังมีความคิดเรื่องนี้อยู่หรือไม่ เพราะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามีนักวิชาการ มีกลุ่มคนเสื้อแดง บางกลุ่มที่มีพฤติการต่อต้านสถาบันได้พยายามที่จะเคลื่อนไหว เพื่อจะแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายมาตรานี้แล้วก็บางคนหลายคนก็ได้มีพฤติการอันรุนแรงมีการจับจ้วงสถาบันถูกดำเนินคดีแล้วก็หนีออกไปต่างประเทศ นี่คือสิ่งที่ผมต้องถามท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประธานที่เคารพครับผมไม่ได้ติดใจหรือระแวงสงสัยว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะมีจิตใจที่ไม่มีความจงรักภักดี แต่นั่นก็คือท่านคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นคนไทย แต่วันนี้ท่านก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยเหตุผลที่ได้รับการสนับสนุน จากกลุ่มหลายกลุ่ม ซึ่งก็คงปฏิเสธไม่ได้ก็คือกลุ่มคนเสื้อแดงด้วย และต้องปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อย ที่มีแนวคิด ต่อสถาบัน เพราะฉะนั้น สิ่งนี้แหละครับที่ต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีถามรัฐบาลต่อครับ ว่าวันนี้มีบุคคลที่สนับสนุนท่าน ซึ่งท่านก็ไม่ปฏิเสธว่าท่านก็คือเนื้อเนื้อเดียวกันเนี่ยนะครับวันนี้ บุคคลเหล่านั้นหลายคนตกเป็นผู้ต้องหา ในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ท่านจะ มีมาตรการเอาจริงเอาจังในการดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านั้นอย่างไร นี่คือคำถาม ท่านจะ แทรกแซง กระบวนการยุติธรรมไม่ว่าทางตรง หรือทางอ้อม ทางลับหรือทางแจ้งหรือไม่ ช่วยตอบประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ท่าน
ให้ได้มีความรู้สึกสบายใจหน่อยได้ไหมครับ
ท่านสุ
ว่าวันนี้ท่านแยกออกแล้วครับ ว่าวันนี้คนที่เคยสนับสนุนท่านแต่ถ้าเป็นบุคคลที่กระทำการล่วงละเมิด ท่านก็จะดำเนินคดีกับเขาอย่าง
ตรงไหนฮะ
จริงจัง นี่คือสิ่งที่ผมอยากถามท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านท่านศุภชัยครับมีมีผู้ประท้วงครับเชิญครับท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมก่อแก้วพิกุลทองสสพรรคเพื่อไทยระบบบัญชีรายชื่อ ท่านประธานครับผมอาศัยข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่สี่สิบห้านะครับ ประท้วงสมาชิกผู้ซึ่งกำลังอภิปราย ท่านสมาชิกผู้อภิปรายกำลังทำผิดข้อบังคับข้อที่สี่สิบสาม กล่าวพาดพิงถึงบุคคลที่ไม่อยู่ ในที่ประชุมแห่งนี้ให้เสียหายโดยไม่มีโอกาสได้ชี้แจงตอบโต้แต่ประการใดนะครับ ท่านได้กล่าวพาดพิงถึงคนเสื้อแดง ในลักษณะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีใส่ความทำให้บุคคลเหล่านั้นเกิดความเสียหายครับท่านประธานผมขอให้ท่านสมาชิกท่านนี้กรุณาถอนคำพูดด้วยครับขอบพระคุณครับ
ท่านครับ ผมศุภชัยครับ
ครับเชิญฮะ
ผมจะให้จะให้ถอนคำพูดว่าผมว่าบุคคลชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับ ผมจะได้ จะได้วินิจฉัยว่าผมควรจะต้องถอนหรือไม่ถอน เอ่อท่านบอกว่าผมพูดถึงกลุ่มคนเสื้อแดง ผมเห็นอยู่ที่หน้าสภาก็เห็นมีบอกว่ากลุ่มกลุ่มคนเสื้อแดงอยู่ แต่ผมไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรครับ ทีนี้จะให้ผมถอนยังไงครับผมยืนยันว่าผมไม่ได้กระทำผิดข้อบังคับอะไรทั้งสิ้นผมกำลังพูดถึงนโยบายของรัฐบาลข้อ สองจุดหนึ่ง เรื่องนโยบายความมั่นคงแห่งรัฐ ตรงนี้นะครับและสิ่งที่ผมคิดว่าผมกำลังพูดเนี่ยผมกำลังพูดในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยของประชาชนคนไทยทั้งประเทศแต่ผมอยากจะเรียนว่าเป็นบุคคลที่เขามีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้ สิ่งที่ผมถามท่านนายกรัฐมนตรีถามรัฐบาลก็คือว่าท่านจะดำเนินการในการปกป้องสถาบันในเชิงรุกอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องตั้งคำถาม และ ไม่ได้กระทบกับใคร
ครับครับ อย่างนี้นะครับผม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 ขออนุญาตนะครับเอ่อจะจะจะไม่ได้จะได้ไม่ต้องยาวกันไปนะครับผมผมยัง พิจารณาว่ายังอยู่ใน ยังยังไม่เลยเถิดนะครับยังไม่ถึงกับเอ่ยชื่อตัวบุคคลนะครับขอความกรุณาครับกรุณาเอ่อทางท่านศุภชัยก็กรุณา เอ่ออย่าอย่าอย่าเอ่ยที่ เฉียวเฉียวนะครับครับ
ท่านครับ
ขอบ
เมื่อเมื่อสักครู่ผมไม่ได้เฉี่ยวครับผมพูดตรงๆครับ เพราะฉะนั้นก็คือ
ครับครับเชิญฮะเชิญฮะ
ท่านครับผมผมขออนุญาตถามว่าเวลาผมโดนประท้วงไปกี่นาที
ท่านท่านศุภชัยแป๊บหนึ่งฮะเชิญเชิญข้างหลังครับครับ
ท่านประธานครับผมก่อแก้วพื้นทองครับ ผมขอให้ ท่านสมาชิกผู้กำลังประท้วงท่านท่านสมาชิกผู้กำลังอภิปรายนั้นกรุณาถอนคำพูดว่าคนเสื้อแดงบางกลุ่ม ไม่จงรักภักดีครับเพราะว่า ท่านประธานครับผมเป็นสสพรรคเพื่อไทยและคนไทยทั้งประเทศก็รับรู้กันทั่วผมก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยครับท่านประธานครับการที่ผู้อภิปรายใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็คลุมเครืออย่างนี้ไม่ระบุให้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นบุคคลใด ที่ หมิ่นสถาบันหรือว่าไม่จงรักภักดีนั้น ทำให้เกิดความเสียหายต่อทุกคนที่เป็นคนเสื้อแดงครับท่านประธานครับผมขอความกรุณาท่านนะครับขอให้สมาชิกผู้อภิปรายถอนคำพูดครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนนิดนึง คือถ้าเผื่อเราประท้วงเนี่ย มัน มันมันกำหนดว่าเฉพาะ เสียหายกับตัวเราอะนะครับ ถ้าเผื่อเสียหายกับคนภายนอกผมว่า ผ่านๆไปก่อนเถอะนะครับอย่าอย่าให้มีปัญหากัน เชิญท่านศุภชัยกรุณา เอ่ออย่าพาดพิงนะครับครับ
ท่านท่านท่านครับผมผมขออนุญาตกราบเรียนท่านท่านประธานครับผมปรึกษานิดนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าสังคมไทยคิดว่ากลุ่มเสื้อแดงไม่ได้มีอยู่จริงผมก็จะไม่พูด แต่ความจริงมันมันใช่อะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมไม่โยงให้เห็นและเมื่อสักครู่ขออนุญาตที่จะชี้แจงว่าผมไม่ได้บอกว่าเสื้อแดงทั้งหมดไม่จงรักภักดี แต่ผมบอกว่าเสื้อแดงบางกลุ่มบางคนแล้วก็หลบหนีไปตาม
ขอความ ขอความกรุณาเถอะครับอย่า อย่าพาดพิงถึงคนภายนอกเลยนะครับครับ ท่านท่านมีอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจากจังหวัดน่านในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตประท้วงท่านประธานเนี่ยทำผิดข้อบังคับข้อที่ สี่สิบสาม และทำผิดข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้า กรณีสมาชิกประท้วงท่านประธานอนุญาตและต้องวินิจฉัยครับ ท่านจะบอกว่าผ่านปล่อยผ่านไปไม่ได้ ท่านกรุณาวินิจฉัยตัวท่านประธานเองด้วยครับท่านต้องให้โอกาสสมาชิกสมาชิกจะไม่ว่าเลยครับถ้าท่านประธานวินิจฉัยว่ายังอยู่ในประเด็นพวกผมก็จะยอม เพราะทำถือว่าคำวินิจฉัยท่านประธานถือเป็นสิ้นสุดแต่กรุณาอย่าปล่อยผ่านครับเพราะนี่คือการประชุมรัฐสภาครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับคืออย่างนี้ฮะผมวินิจฉัยนะครับว่ายังไม่ เสียหายกับที่ผู้ประท้วงนะครับเชิญท่านศุภชัยต่อครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับ สิ่งที่ผม ตั้งคำถามกับรัฐบาลสิ่งที่ผมฝากกับรัฐบาล ก็คือ สิ่งที่ผมได้เล่าเรื่องราวซึ่งมันเกิดขึ้นจริง และคดีต่างๆมันก็มีอยู่จริง คนที่หลบหนีไปต่างประเทศก็มีอยู่จริง และสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ของพรรคเพื่อไทยก็คือความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นเนื้อเดียวกัน และใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมถามก็คือเพื่อต้องการให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านจะรักษานิติธรรมไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ผมไม่อยากให้เป็นเพียงถ้อยคำที่ท่านอ่านอยู่สามชั่วโมง และท่านก็ไม่ทราบว่าคำว่านิติธรรมมันควรจะเป็นอย่างไรต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหละครับที่ผมอยากจะขอฝากถามว่า วันนี้ เมื่อท่านเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านรับปากได้ไหมครับว่าท่านจะดำเนินการในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารทั้งหมดในการที่จะไม่กระทำการในการเข้าไปช่วยเหลือ ในทางคดีไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพื่อที่จะทำให้ หลักนิติธรรมมันเกิดขึ้นจริง ผมถามเรื่องนี้เพียงเท่านั้นอีกเรื่องหนึ่งครับขออนุญาตต่อไปครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมไม่พบเลยครับว่า ท่านมีนโยบายอะไรที่จะ เขียนไว้ ในเรื่องของการปกป้องสถาบันอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องที่ เวลานี้มีขบวนการที่มันมีอยู่จริงก็คือเรื่องขบวนการล้มเจ้า มีเว็บไซต์หมิ่นสถาบัน มากมาย และปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันครับว่ามีความเชื่อมโยงกับ คนที่เป็นคนเสื้อแดงบางคน เลือกตั้งเสร็จออกมา เว็บไซต์ สะพัดเลยครับวันที่สามกรกฎาคม มีเว็บไซต์ซึ่งหมิ่นสถาบันจำนวนมาก ผมไม่เห็นนโยบายของกระทรวง ไอ ซี ที ว่าท่านจะทำอะไร ผมยังไม่เห็นท่านนายกรัฐมนตรีมีการพูด